คานมาคานมา มึงเลยสัตว์ คานมาคานมา มึงเลยสัตว์
បងប្អូននេះប្លាលួនណាបងប្អូន
នេះនេះមើលនេះ
មកវិញបងប្អូននេះទឹកត្រូវវិញបងប្អូនមើលហើយ
មើលហើយ
ចាទៅនាងខ្ញុំផ្ទាល់បងអានេះអត់មានព័ត៌មានខាងផ្ទាល់នេះនាងទីទីប្រជាពលរដ្ឋបដ ாய் ចង់និយាយចឹង
คลิปนี้พามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ชาวอินโดนีเซีย แล้วก็ชาวต่างชาติครับท่านผู้ชมครับ กับสถานการณ์ความตึงเครียดณชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านเตยจันทร์อำเภอโอจโลจังหวัดบันเตียเมียนเจย ที่ยังไม่มีท่าทีว่าจะสงบลง และยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่สถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าทางฝั่งกัมพูชาเองไม่ยอมปฏิบัติตามข้อตกลงหลังจากหยุดยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา และจากการประชุม จี บี ซี มีข้อสรุปร่วมกัน สิบสาม ข้อเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันสิบแปด เพื่อยุติความขัดแย้งตามแนวชายแดน กัมพูชาก็ยังคงละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุ่นระเบิดสังหารบุคคล การใช้อาวุธปืนเล็กก่อกวนเจ้าหน้าที่ทหาร การใช้โดรนลุกล้ำอธิปไตยไทย การเผยแพร่ข่าวสารที่บิดเบือนความเป็นจริง และการใช้ประชาชนเด็กผู้สูงอายุ หรือพระสงฆ์เพื่อแสดงออกสัญลักษณ์ที่ไม่เหมาะสม เป็นการยั่วยุเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนฝ่ายไทย อันอาจมีเป้าหมายเพื่อสร้างเงื่อนไขให้เกิดความรุนแรง และนำไปบิดเบือนต่อประชาคมโลกให้กดดันประเทศไทยด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับทางเจ้าหน้าที่ของไทยเราไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจประชาชน หรือว่าสื่อต่างๆก็ยังคงทำหน้าที่ตามหลักสากลครับแสดงออกถึงความอดทนความอดกลั้น ความเป็นมืออาชีพ และความสุภาพชน ปฏิบัติการอย่างมีสติตามหลักสากลที่ควรกระทำไม่ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงข้ามล่าสุดครับพฤติกรรมดังกล่าวทั้งหมดของชาวกัมพูชารวมไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐของกัมพูชาที่บิดเบือนความจริง และการใช้ประชาชนเด็กผู้สูงอายุ หรือพระสงฆ์เพื่อแสดงออกสัญลักษณ์ที่ไม่เหมาะสม เพื่อยั่วยุเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและประชาชนของไทย อันอาจมีเป้าหมายเพื่อสร้างเงื่อนไขให้เกิดความรุนแรง ได้ถูกสื่อเวียดนาม สื่ออินโดนีเซีย หรือว่าสื่อต่างชาติเขาก็เอาไปนำเสนอเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าสื่อของกัมพูชาจะพยายามการละครบิดเบือนต่อประชาคมโลกให้กดดันประเทศไทย ให้ชาวโลกมองว่าตัวเองนั้นเนี่ยเป็นเหยื่อกล่าวหาไทยว่าขโมยดินแดนของตน วิธีแบบนี้ครับชาวเวียดนามเองพวกเขาก็บอกว่าการกระทำแบบนี้ของชาวกัมพูชานั้น เวียดนามก็เคยเจอมาก่อน ชาวเวียดนามเองเขาก็ไม่เคยเชื่อในสิ่งที่ชาวกัมพูชานำเสนอออกมาเลย หรือว่าชาวอินโดนีเซีย ชาวต่างชาติพวกเขาจะพูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันเลยครับเริ่มกันที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามก่อนนะครับชาวเวียดนามคนนั้นเขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าฉันต้องยอมรับว่าพระสงฆ์กัมพูชาเก่งรอบด้านรู้ทุกอย่างรู้วิธีการดูหมิ่นเผาธงชาติทำร้ายเจ้าหน้าที่ทางการทูตเวียดนามในกรุงพนมเปญขว้างก้อนหินด่าทอหยิบระเบิดและขว้างกลับไปที่กองทัพไทยในบันเตียเมียนเจยโดยทั่วไปแล้วพระสงฆ์กัมพูชารู้ทุกอย่างแต่พวกเขาไม่รู้จักวิธีแสดงความกตัญญูไม่รู้จักวิธีปฏิบัติตนและไม่รู้จักว่าตนเองเป็นใครคอมเมนต์ถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าการพาผู้คนไปสู้รบในข้อพิพาทชายแดนเพื่อให้ทหารไทยเสียการควบคุมและโจมตีผู้คนเพื่อเรียกร้องการสนับสนุนจากประชาคมโลกนี่คือวิธีที่กัมพูชาแสดงให้เห็นเหมือนกับที่ใช้กองกำลังติดอาวุธทางทะเลในข้อพิพาททางทะเลจากความคิดเห็นนี้ชาวเวียดนามคนต่อมาได้เข้ามาตอบกลับไปว่ามันเคยทำแบบนี้กับเวียดนามมาก่อนแล้วนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกส่วนอีกคนครับคนนี้เขาบอกว่าแม้เราจะถูกลุกรานแต่เราก็ต้องโจมตีเราไม่สามารถปล่อยให้ช่องว่างนี้ส่งผลกระทบต่อเราได้ปัจจุบันทะเลและหมู่เกาะของเวียดนามถูกจีนยึดครองแต่เราทำอะไรไม่ได้เพราะพวกเขาเป็นประเทศใหญ่ที่มีขีดความสามารถมากกว่าเราจะรอจนกว่าพวกเขาและสหรัฐต่อสู้กันในประเด็นไต้หวันหรือจนกว่าสหรัฐจะทำให้จีนอ่อนแอลงเสียก่อนจึงจะยังไม่สายเกินไปที่จะเอาคืนพวกเขาเมื่อเวียดนามเอาคืนพวกเขาไปแล้วพวกเขาไม่สามารถพูดอะไรได้เพราะนั่นคืออธิปไตยของเวียดนามที่ได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกอีกคนครับคนนี้เขาบอกว่านั่นคือเหตุผลที่ไทยใช้อาวุธเสียงเมื่อใช้อาวุธประเภทนี้แล้วจะทำได้แค่วิ่งหนีหรืออยู่เฉยๆอย่างน้อยก็อาเจียนแย่ที่สุดก็เป็นลมมากกว่านั้นก็แก้วหูแตกและหูหนวกชาวเวียดนามคนถัดมาครับเขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าไม่มีประเทศใดในประชาคมโลกที่สนับสนุนประเทศกัมพูชาประเทศนี้ให้ที่พักพิงแก่อาชญากรการค้ามนุษย์พวกเขาควรถูกจำคุกเป็นเวลานานความคิดเห็นคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกสั้นๆว่าให้ไทยตบกัมพูชาให้ตื่นรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนคอมเมนต์ถัดมาครับมีบางอย่างที่ไม่อาจเข้าใจได้เกี่ยวกับกัมพูชาก่อนหน้านี้เขาเรียกร้องให้ผู้คนถอนหลักปักชายแดนเวียดนามและเผาธงชาติเวียดนามตอนนี้เขานำชาวกัมพูชาพร้อมไม้และขวดไปต่อสู้กับทหารไทยคอมเมนต์ถัดมาครับโดยทั่วไปแล้วเราต้องปล่อยให้คนไทยสอนเรื่องพื้นฐานให้ชาวกัมพูชานั่นคืออย่าหลงเชื่ออำนาจอาณาจักรขอมโบราณเมื่อหลายทศวรรษก่อนกัมพูชามีความขุ่นเคืองต่อประเทศเพื่อนบ้านทุกประเทศเข้าใจว่าเพื่อนบ้านยึดครองดินแดนและทะเลของตนโดยไม่รู้โลกความเป็นจริงว่ามันนานมาหลายร้อยปีแล้ว ความคิดเห็นถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าเวียดนามกับไทยแบ่งกันอย่าปล่อยให้มันหลอกลวงและลักพาตัวประชาชนของเราต่อไปชาวเวียดนามคนต่อมาครับทหารกัมพูชาไม่จำเป็นต้องลงมือปฏิบัติการใดๆเพียงแค่ยั่วยุให้ประชาชนเผชิญหน้ากับทหารไทยพวกเขาก็ปลอดภัยคนไทยต้องใช้มาตรการที่เข้มแข็งชายแดนเวียดนามก็เคยเป็นเช่นนี้มาก่อนชาวเวียดนามคนต่อมาครับสนับสนุนไทยโจมตีพนมเปญความคิดเห็นคนถัดมาในสายตาของไทยหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามส้มก็เป็นเพียงแค่ชื่อผลไม้ชนิดหนึ่งจากความคิดเห็นนี้คนต่อมาได้ถามต่อไปว่าประเทศเวียดนามเคยสนับสนุนกัมพูชาหรือไม่ อีกคนเขาตอบว่าในอดีตแต่ไม่ใช่ปัจจุบัน อีกคนเขาเสริมว่าหั่นส้มเป็นชิ้นๆและแบ่งให้ทุกคนกินให้อิ่มชาวเวียดนามคนถัดมาครับบอกว่าใครมีเวลาสนับสนุนบ้างกัมพูชาก็โอบกอดจีนเวียดนามไม่เกี่ยวอะไรด้วยคนถัดมาครับประเทศไทยมีมนุษยธรรมมากเกินไปจึงเข้มงวดแบบนี้ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้อธิบายว่าในพื้นที่นี้และพื้นที่อื่นๆตามแนวชายแดนตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ฝ่ายไทยได้ตั้งฐานทัพหลายแห่งเพื่อเป็นที่พักพิงแก่เขมรแดงชาวเขมรแดงได้ตั้งค่ายและสร้างบ้านเรือนอยู่ที่นั่นมานานหลายทศวรรษตอนนี้ฝ่ายไทยกำลังจะไปยึดครองพื้นที่ดังกล่าวนับเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับทั้งสองฝ่ายเมื่อครั้งที่พวกเขาต่อสู้กับเวียดนามต่อมาครับรัฐบาลกัมพูชาตระหนักดีว่าไม่สามารถเอาชนะไทยได้จึงปล่อยให้ประชาชนรับหน้าที่แทนเพราะรู้ว่าไทยไม่กล้าใช้กำลังทหารโจมตีพลเรือนกัมพูชาต่อมาครับเป็นคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียเขาบอกว่าสนับสนุนประเทศไทยเพราะกัมพูชากำลังปล้นไตเช่นเดียวกับคนต่อมาครับเขาบอกว่าอัศวินขโมยไตเป็นพวกที่กล้าหาญจริงๆที่บอกว่าขโมยไตนั้นเพราะว่าในกัมพูชานั้นก็จะมีในเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับซึ่งชาวอินโดนีเซียหลายคนก็โดนหลอกลวงไปเพื่อที่จะค้าอวัยวะด้วยนะครับส่วนชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเขาบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วประเทศไทยและกัมพูชามีสันติภาพและทำงานร่วมกันอย่าปล่อยให้ผู้ยั่วยุจากต่างประเทศเข้ามาปัญหาจะยิ่งใหญ่ขึ้นและทั้งสองฝ่ายจะเป็นผู้เสียหายต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าหัวหน้าแก๊งพนันออนไลน์กับหัวหน้าแก๊งค้าอวัยวะมนุษย์มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าหรืออาจมีผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยถ้ามีก็ยิงทิ้งไปคุณตำรวจผมสนับสนุนคุณ ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าสนับสนุนประเทศไทยกัมพูชามีอาชญากรรมมากมายและชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเขาบอกว่าดูเหมือนกองทัพกัมพูชาตั้งใจจะทำแบบนั้นเพื่อที่จะยั่วยุให้ไทยฆ่าพลเรือนใช่ไหมหรือว่าเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันบ้างครับซึ่งคนนี้เขาบอกว่าประเทศไทยไม่ควรเมินเฉยเมื่อชาวกัมพูชากลุ่มแรกเข้ามาในพื้นที่นี้เมื่อมีคนอาศัยในพื้นที่นั้นมา สองสาม ทศวรรษแล้วการจะผลักดันกลับก็ยากมากขึ้นชาวต่างชาติคนถัดมาเขาแสดงความคิดเห็นว่าการกล่าวโทษฝรั่งเศสนั้นค่อนข้างจะไร้ประโยชน์เพราะความขัดแย้งระหว่างผู้นำกัมพูชาและสยามมีมาก่อนที่ฝรั่งเศสจะยึดกัมพูชาเสียอีกความจริงก็คือไม่มีใครทำร้ายชาวกัมพูชาได้มากไปกว่ารัฐบาลของกัมพูชาเองผมรู้จักชาวกัมพูชาหลายคนในสหรัฐอเมริกาที่หลบหนีออกจากกัมพูชาขณะที่ครอบครัวของพวกเขาถูกฆ่าตายเพียงเพราะได้รับการศึกษาหรือเพียงแค่ใส่แว่นตาประเด็นที่ผมยกขึ้นมาพูดคือประวัติศาสตร์ของกัมพูชาเต็มไปด้วยผู้นำที่ทำลายตัวเองล่าสุดคือการปล่อยให้กลุ่มมาเฟียจีนสร้างคาสิโนหลายแห่งเพื่อฟอกเงินและเปิดศูนย์คอลเซ็นเตอร์หลอกลวงผมชอบชาวกัมพูชาแต่ประเทศไทยจำเป็นต้องกำหนดเขตแดนและปกป้องเขตแดนเพื่อปกป้องพลเมืองของตนเองคนถัดมาครับเขาบอกว่าในความคิดเห็นของฉันหากไทยและกัมพูชายอมรับพรมแดนและหมู่บ้านกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาในฝั่งไทยรัฐบาลกัมพูชาควรเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านกัมพูชาในการย้ายถิ่นฐานไปยังส่วนอื่นของกัมพูชาเนื่องจากเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลกัมพูชา และชาวต่างชาติคนสุดท้ายครับเขาบอกว่ามีเหตุผลที่ดีที่ประชาคมโลกไม่ได้พูดอะไรมากนักเพราะโลกเข้าใจดีว่าไทยอดทนมากแค่ไหนในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาลองมองทุ่งสังหารในกัมพูชาดูสิคนไทยช่วยเหลือและปกป้องชาวกัมพูชาจากพรรคคอมมิวนิสต์ของกัมพูชาน่าเศร้าใจที่เห็นพวกเขาลืมเลือนไปอย่างรวดเร็วหากรัฐบาลกัมพูชาใส่ใจประชาชนจริงๆพวกเขาก็คงย้ายประชาชนออกจากประเทศไทยและชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นความจริงแล้วกัมพูชาเป็นรัฐบาลที่ทุจริตมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และต้องรับผิดชอบต่อศูนย์หลอกลวงหลายแห่งและประเทศไทยก็กำลังปกป้องประชาชนจากพวกหลอกลวงอย่างที่ควรจะเป็นและทั้งหมดนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามชาวอินโดนีเซียแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับฟังและมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ